สวัสดีค่ะ มาพบกับกระชายอีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋าตอนนี้กระชายอายุได้ 19 วันแล้วนะคะ พรุ่งนี้ครบ 20 วันค่ะ แต่ทุกท่านคะขาหลังของน้องดูแปลกๆนะคะ เหมือนว่าขาหลังไม่ค่อยแข็งแรงค่ะทุกท่าน เหมือนขาหลังเขาจะแบะออกไป นี่แม่เขานะคะ เราก็เอาเก็บไปโยนทิ้งแล้วนะคะ อันนั้นนะคะเขาก็วิ่งไปคาบมาเหมือนเดิม2รอบแล้วนะคะ งั้นก็ปล่อยเขาค่ะทุกคนเขาอยากเอามาไว้ก็ปล่อยเขานะคะ เราโยนไปเขาก็ไปคาบมานะคะ2รอบละ นี่ค่ะน้องกระชาย น้องกระชายรู้สึกว่าขาเขาจะแบบอ่อนๆค่ะทุกท่านเราดัดให้เขาอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะขาเขาข้างหลังมันจะแบะออกเลยนะคะ ตอนนี้เขาได้19วันนะคะ แต่ขาข้างหน้ายืนได้แข็งแรงอยู่นะคะแต่ข้างหลังรู้สึกว่า เนี่ยทุกคนข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย ข้างหลังค่ะ ก็ต้องรอดูต่อไปค่ะทุกท่านว่า เมื่อเขาโตได้ครบ1เดือนนะคะขาข้างหลังเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนมีแนวโน้มทุกคนว่ามันจะแบะเหมือนกล้ามเนื้อตรงบริเวณนี้ค่ะเนี่ย มันเหมือนไม่แข็งแรงค่ะ อันนี้เขาก็ กำลังกินนมเนาะนั่นแหละค่ะ กระชายกระชาย ออกมาดูหน่อยกระชายจ๋า กำลังกินใหญ่เลยทุกคนเนี่ยค่ะ เวลาเขาเดินนะคะเขาจะเดินลากขาของเขาเนี่ยค่ะ ขาหน้าแข็งแรงนะคะตอนนี้แต่ขาหลังเหมือนเขาจะเดินลากไปแบบนี้ แต่เขาก็พยายามที่จะพยุงอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่ขยับเลย เขาก็พยายามที่จะพยุงยืนอยู่ค่ะ สำหรับขาหลังนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องแบบมัน เนี่ยขามันแทบจะหมุนได้เลยอะค่ะทุกคนมันทำไมเป็นอย่างนี้คะเราต้องทำยังไงคะทุกท่าน เราก็พยายามดัดอยู่นะคะแต่เราเกรงว่ามันจะ ไม่หายอะค่ะ เนี่ยทุกท่านดูสิเขานอนแบะลงแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกท่าน ใครพอมีเทคนิคดีๆที่จะแนะนำหน่อยนะคะว่าจะต้องทำยังไงนะคะปกติเนี่ยค่ะจะต้องเข้าแบบนี้ใช่ไหม อันนี้คือแบบเนี่ยแบะอย่างนี้เลยอะทุกท่าน นะคะ รอดูทุกคนอีก10วันนะคะเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะแบะออกมาแบบนี้เลยอะค่ะ กระชาย ก็พยายามที่จะดัดให้เขาอยู่ค่ะ ก็รอดูค่ะทุกท่านว่า จะเป็นแบบไหนยังไงนะคะ เพราะว่าปกติเราเคยเห็นลูกสุนัขค่ะ เขาก็จะไม่ใช่แบบนี้เนาะขาหลังแต่สำหรับขาของกระชายนี่ ก็รู้สึกน่าห่วงอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวคอยดูเนาะเผื่อไม่แน่เขาอาจจะ เติบโตไปอาจจะแข็งแรงกล้ามเนื้อตรงนี้อาจจะแข็งแรงขึ้นก็ได้ค่ะนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ พัฒนาการของกระชายเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวจะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆเลยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ